สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่สวนโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ของท่านนายกดุสิตพดุงศิลป์ที่อำเภอขลุง จังหวัด จันทบุรี ท่านนายกดุสิต เรียนจบจากมหาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่สาขาไม้ผล จากมหาลัยแม่โจ้เป็นลูกศิษย์ของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สันละอองศรี ท่านนายกดุสิตมีพื้นที่อยู่ที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีพื้นที่เยอะมากและได้ปลูกพืชหลักอยู่ก็คือทุเรียน แล้วก็มังคุดในสวนหลังบ้านโน้นเป็นมังคุด เป็นลองกองเป็นเงาะนะครับและสวนนี้ก็เป็นสวนทุเรียนทั้งสองสวนเลยทั้งข้างหน้าข้างหลังท่านนายกดุสิตเห็นว่าโกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจเพราะท่านรู้แล้วว่า อาจารย์ดร.สันละอองศรีจากมหาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้วิจัยสายพันธุ์โกโก้ I.M.1 และท่านได้ศึกษาเรื่องโกโก้จากท่านรองศาสตราจารย์ดร.สันละอองศรี ท่านได้นำโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 เพราะท่านเชื่อมั่นว่าโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 เป็นพืชเศรษฐกิจทางเลือกใหม่ของพี่น้องเกษตรกร เป็นโกโก้หอมที่มีคุณสมบัติตรงกับความต้องการของตลาด และเห็นว่าโกโก้ลงทุนครั้งเดียวให้ผลผลิตหลังการปลูกในปีที่ 2-3 อายุการเก็บเกี่ยวยาวนาน 30-50 ปีท่านนายกดุสิตก็เลยนำโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 มาปลูกผสมผสานในสวนทุเรียน เพราะว่าโกโก้แปรรูปได้หลายอย่าง ลงทุนครั้งเดียว เก็บเกี่ยวผลผลิตยาวนานการลงทุน ไม่ต้องเยอะไม่มากเมื่อกี้ท่านนายกดุสิตบอกว่า เราให้ปุ๋ยให้น้ำให้ฮอร์โมนทุเรียน ก็ส่งผลมาถึงต้นโกโก้ด้วยและโกโก้แปรรูปได้หลายอย่างคนกินตั้งแต่เด็กคนกิน ตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่คนกินทั่วโลกแปรรูปเป็นอุตสาหกรรมช็อกโกแลตลูกอมลูกกวาดอุตสาหกรรมเบเกอรี่อุตสาหกรรมยาอุตสาหกรรมยาสูบอุตสาหกรรมเครื่องสำอางและอุตสาหกรรมเครื่องดื่มรสช็อกโกแลต ไอศครีมรสช็อกโกแลตแปรรูปได้ 7-8 อย่างเพราะฉะนั้นการเติบโตความมั่นคงของพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกโกโก้ที่จะนำเข้า โรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตนั้นมันตอบโจทย์รายได้จากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวอาจจะน้อยและไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนเพราะฉะนั้นท่านนายกดุสิตจึงนำโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 มาปลูกผสมผสานในสวนทุเรียนของท่านก็จะเห็นว่าวันนี้เรามารับซื้อผลผลิตแล้ว 1,500 กว่าโลนะครับวันนี้วันที่ 1 กรกฎาคม 2565 นะครับท่านนายกดุสิตก็ขายผลผลิตรอบแรกเพราะโกโก้อายุ 2 ปีพอดีท่านปลูกตั้งแต่ปี 63 นะครับ 2,200 ต้นและผลผลิตก็เริ่มเก็บแล้วก็ JPY มารับซื้อเพื่อส่งเข้าโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตนะครับนี่เป็นสวน ทุเรียนนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นขนุน แล้วก็ในสวนทุเรียนก็จะมี โกโก้ปลูกแซมนะฮะจะเห็นว่านี่ก็เป็นโกโก้ปลูกเป็นแถวไป นะครับ ทุเรียนอยู่ริมนะครับ นี่ฮะ ทุเรียน ของท่านนายกดุสิตจะมี2 ปี 3 ปี สวนใหญ่ทางโน้นจะ3 ปี ตรงนี้2 ปี ทุเรียนอยู่ริมทั้งสองฝั่ง ส่วนโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 จะอยู่ร่องกลางจะเห็นไหมครับนี่ต้นสวยงามมากนะครับพี่น้องเกษตรกรครับที่ปลูกพืชอื่นอยู่พืชหลักอยู่แล้ว เราสามารถนำโกโก้มาปลูกแซมผสมผสานเพื่อ สร้างรายได้เพิ่มเพื่อเป็นมูลค่าเพิ่มให้กับพี่น้องเกษตรกร นะครับ ก็จะเห็นว่า โกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจเป็นพืชทางเลือกใหม่ของพี่น้องเกษตรกร นะครับ วันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่เรามาได้เห็นสวนแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะไปดูทางโน้นนะครับ ก็จะให้เห็นนะครับ นี่ครับ ก็ให้พี่น้องเกษตรกรเห็นหมุนไปรอบๆ ก็จะ แบบนี้นะครับ ครับพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มา ตรวจเยี่ยมสวนโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 และที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเรามารับซื้อผลสุกผลสดโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ขอให้พี่น้องเกษตรกรศึกษาให้รอบคอบรอบด้านก่อนตัดสินใจ การจะประกอบอาชีพอะไรก็ตาม ถ้าเราลงทุนไปแล้ว ขายผลผลิตไม่ได้ก็จะเกิดปัญหา เพราะฉะนั้นในเรื่องของโกโก้ ท่านนายกดุสิตบอกว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่ปลูกง่ายโตเร็วให้ผลผลิตสูง อย่างที่ท่านพูดไป เพราะท่านเข้าใจเลยว่าโกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจ เพราะท่านเรียนเรื่อง ไม้ผลมาที่มหาลัยแม่โจ้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรครับ ดูคลิปแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อ แชร์ให้พี่น้องเกษตรกรท่านอื่นได้เข้าใจว่าโกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจ บริษัท JPY ส่งเสริมปลูกโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ส่งเสริมปลูกแล้วติดตามดูแลมีสัญญาซื้อขายผลผลิตของมาร์คลินฟาร์มและมารับซื้อ ตามสัญญา ที่บริษัทมาร์คลินฟาร์มให้ไว้กับพี่น้องเกษตรกรทำรอบละ 30 ปี ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องเกษตรกร และขอบพระคุณท่านนายกดุสิตพดุงศิลป์เป็นอย่างสูงที่ไว้วางใจโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 มาเป็นครอบครัวโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่าน เป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ